สวัสดีค่ะ แอลลี่-อชิรญา นิติพนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่เหมือนกับว่าเห็นแอลลี่เป็น inspiration เล็กๆ จริงๆ หนูก็คิดว่ายังมีอีกหลายอย่างที่หนูอยากทำในช่วงชีวิตหนูนะคะ แล้วก็ยังอยากพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนหนูก็ซ้อมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนพอโตขึ้นด้วยด้วย age ของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอ่อรู้สึกว่าอยากพัฒนามากขึ้น อยากจะโชว์ side ใหม่ๆของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นค่ะ จากเพลงแรกอย่างเงี้ยค่ะหนูตอนนั้นหนู สิบห้า ก็ baby หน่อย <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ลองอะไรในวงการแบบหลายๆอย่าง แต่ว่าตอนนี้พอหนูกำลังจะ สิบแปด แล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีผลงานมาให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะโชว์ ความแบบโตขึ้นของตัวเอง แล้วก็โชว์พี่ๆ Only ทุกคนว่าเฮ้ยแอลลี่แบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สอง ปีที่เดบิวต์มาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ showcase ออกมาในผลงานของหนูค่ะ สำหรับหนูน่าจะเป็นแบบคุณแม่ คุณยาย คุณน้า คุณอาทั้งหลายค่ะ คือครอบครัวหนูใหญ่มากค่ะ หนูลืมใครไปไหมนะ ถ้ามีหนูขอโทษ <laughs> รู้สึกว่าทุกคนที่หนูเจอสามารถเป็น inspiration ให้หนูได้ เพราะว่าทุกคนเหมือนเป็น motivation ให้หนูแบบโตขึ้น อยากจะทำอะไรมากขึ้น แล้วก็เหมือนครอบครัวของหนูเขาก็จะสอนหนูตลอด แล้วก็มีอะไรก็จะคุยกันแบบด้วยเหตุผล ก็คือเตือนกันแบบคุยกัน แล้วก็ให้ open มากที่สุดค่ะ เพื่อให้หนูแบบแชร์ความเป็นตัวเองด้วย แล้วก็อะไรที่หนูอาจจะคิดไม่รอบคอบพออะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนคุณแม่หนูอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสอนหนูตลอด เวลาหนูทำอะไรที่แบบเฮ้ยสมควรโดนเตือน <laughs> ก็จะตักเตือนหนูแล้วก็ค่อยสอนหนู ครอบครัวเป็นสิ่งที่แบบเป็น inspiration ของหนูด้วย แล้วก็เป็น big impact ในชีวิตหนูค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะโตไปเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่ง แล้วก็เก่งคนหนึ่งค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูแค่อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองค่ะ หนูก็เหมือนมี goal ในชีวิตว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าอยากให้คนได้ experience แล้วได้เจอแอลลี่ในโหมดที่แบบแอลลี่เป็นแอลลี่จริงๆ อยากให้ทุกคนรักกันแล้วก็ appreciate กันด้วยความที่เป็นตัวเองค่ะ แล้วปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเหมือนอยากให้ทุกคนแบบกล้าทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอาจจะยังไม่ค่อยกล้าทำค่ะ เพราะหนูก็มีหลายอย่างที่ ไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่ แต่ว่าในปีนี้ก็อยากจะลองค่ะ ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจน้อยๆให้ทุกคนด้วยค่ะ